สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พี่ใช้งาน 2 เดือนกับเจ้าตัว Redmi Note 14 4G รุ่น base model ตระกูล Note Series ในปี 2025 ที่ Xiaomi วางจำหน่ายนะครับผมตัวนี้พี่ซื้อมากับราคา 4,590 บาทตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาถือว่าเกินค่าตัวจริงนะผมหลังจากพี่ใช้งานมายืนยันจาก PrePlay เลยว่าตัวนี้คุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อผมบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นหรือว่าบางครั้งนะครับผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับ มาดูว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานมา 2 เดือนจะเป็นอย่างไรบ้าง ผมให้ดูก่อนว่า body ตัวนี้สับพีนะ ถือว่ามีความแข็งแรงทนทาน พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ คือ Thai นี่จะวางจำหน่ายมี 3 สีนะ มีสีดำ สีเขียวแล้วก็สีม่วงครับ ซึ่งพี่ใช้งานสีม่วงมาเป็นสีที่ดีไซน์มีความสวยงาม โดนไฟผมตัวนี้บอกเลยว่าดีไซน์มีความที่ลงตัวในการดีไซน์ด้านหลังจริงครับ กับน้ำหนักตรงนี้ให้มาถือว่าไม่เกิน 200 กรัม ถือว่าน้ำหนักเบาพอสมควรผมนี้ น้ำหนักคือ 196.5 กรัม กับความบาง 8.16 ซึ่งพีใช้งานมากับความบาง 8.16 มิลลิเมตรตัวนี้ เวลาสัมผัสตัวเครื่องครับ feeling ในการจับ ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มา 1 เดือนบอกเลยว่า feeling ในการจับโคตรดีครับ นี่คือเก็บ detail ในการออกแบบได้อย่างลงตัวของฝาหลังจริงครับ นี่เขียนว่า Redmi ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวกับ Xiaomi นะครับผมตัวนี้นะนี่ผมด้านบนมีรูหูฟัง 3.5 ผมตัวนี้ แล้วก็มีลำโพง 2 ตัวลำโพง 1 ตัวลำโพง 2 ตัวลำโพงมาแบบตัว Dolby Atmos สามารถปรับ Equalizer ถึง 9 รูปแบบผมตัวนี้ถือว่าให้มาสุดจริง แล้วก็มี Remote Control หรือว่า IR สามารถปรับอุณหภูมิเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เกือบทุกประเภทนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่า พี่ปรับแอร์ก็ถือว่าโอเคมากผมตัวนี้นะครับผมอันนี้คือการดีไซน์ผมด้านข้างจะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงผมตัวนี้ในการออกแบบถือว่าออกแบบดีมากครับเพราะว่าตัวนี้สามารถทำการสแกนนิ้วมือที่บริเวณหน้าจอของตัวเครื่องได้ถือว่าตัวนี้ให้มาเกินค่าตัวจริง พร้อมกับแบตนะคืออยากรีวิวแบตมากเพราะว่าแบตมันอึดจริงกับแบต 5,500 มิลลิแอมป์ตัวนี้กับ Turbo Charge ให้เรามา 33 วัตต์ อุปกรณ์ในกล่องมีหัวชาร์จสายชาร์จ แถมมีตัวเคสครับ ซึ่งเคสตัวนี้สามารถปกป้องตัวเครื่องได้อย่างดี แล้วก็มีความสวยงาม ใส่แล้วตัวเครื่องเท่มากผม ซึ่งตัวเคสนี้ออกแบบมา ถือว่า Xiaomi เก็บ detail ในการออกแบบตัวเคสอย่างดีคิดดูครับผม ใส่ใจในการออกแบบตัวเครื่องมาก ถือว่า Xiaomi ทำแบรนด์ออกมาได้แข็งแกร่งจริงครับ อันนี้เรียกเลยว่าใช้งานโคตรดีก็สามารถใช้ในการปลดล็อกใบหน้าด้วย AI ผมบริเวณกล้องหน้า ซึ่งให้เรามาถือว่าอันนี้ขอชื่นชมครับพี่ผมให้ดูก่อนว่าตัวหน้าจอเป็นอย่างไรผม หน้าจอตัวนี้สีสันถือว่าสู้แสงโคตรดีกับหน้าจอ panel แบบตัว AMOLED ครับ 6.67 นิ้ว ขอบจอมีความบางและมีความสมมาตรในการสัมผัสดีมาก กับ refresh 120Hz หน้าจอ Full HD Plus สู้แสง 1,000 นิน 1,800 นินนะผม ซึ่งบอกเลยว่าบางรุ่นราคา rate มา 4,000 กว่าบาท ให้มาแค่ 1,000 นิน ตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากคือ 1,800 นิน หน้าจอแบบตัว Gorilla Glass 5 มีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็มีใบรับรองแสงสีฟ้าต่ำจาก SGS ด้วย แล้วก็จาก TUV ด้วย ถือว่าตัวนี้ให้มาในการ support เพียงพอดีจริงครับ ไม่แปลกเลยที่ตัวนี้ขายดีครับ พีรู้สึกว่า happy มากหลังจากพีทำการใช้งานมา ให้ดูก่อนว่าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งบอกเลยว่าความเร็วความแรงตัวนี้แรงหายห่วงครับ กับตัว CPU MediaTek Helio G99 Ultra ผม ซึ่งความเร็วความแรงตัวนี้ให้มาจัดเต็มมาก อนาคตสามารถอัปเดตเป็นตัว Android 15 ปัจจุบันตัวนี้เป็น Android 14นะผม เป็น Hyper OS เวอร์ชัน1 ปัจจุบันนะผม แต่อนาคตสามารถอัปเดตเป็น Android 15 หรือว่า Hyper OS 2 แน่นอนผมตัวนี้นะครับนี่ครับผมอันนี้คือเพียงทำการใช้งานแรม8 กิกบวกเพิ่ม8 กิกกับความจุตัวนี้ให้มา 256 CPU Octa Core ความเร็ว 2.2 ชนซึ่งผมพีสัมผัสความเร็วตัวนี้มาในการปัดไปปัดมาในการ support ธนาคารตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอ ROV พี่ปรับเป็น 60 เฟรม พี่ใช้งานมา 2 เดือนตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอจริงครับ เกม Genshin Impact ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมปรับสูงสุดได้สบายนะ แต่พี่นะว่าให้ปรับต่ำๆกลางๆ ก็เพียงพอเนาะเกม Free Fire ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบาย เกม PUBG Mobile ปรับสูงสุดก็ถือว่าสบายผมแนะนำว่าให้ปรับแค่ HD ก็เพียงพอนะครับผม ซึ่งพีใช้งานตัวนี้มาคือ happy จริงครับสำหรับเล่นเกมบอกเลยว่าเพียงพอจริงแล้วมีตัวนี้ support gyroscope ด้วยนะผมตัวนี้มีให้เราครบ มีเข็มทิศด้วยผมตัวนี้แล้วก็มีเซ็นเซอร์การวัดระดับแสง แล้วก็รอบทิศทางตัวนี้ก็มีให้เราครบ ซึ่งสำหรับพีนะถือว่าตัวนี้ให้มาเกินค่าตัวจริงกันฝุ่นกันน้ำที่ IP54 นะครับ แล้วก็ในการเชื่อมต่อผ่านลำโพงบลูทูธตัวนี้ถือว่าเชื่อมต่อดีมากเพราะว่าเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.3 ครับ แล้วก็ support Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 นะครับ ถือว่าให้เรามาจัดเต็มกับคุณภาพจริงผมตัวนี้เป็นตัว 2 ซิม 4G แล้วเป็นไฮบริดซิมนะครับ ช่อง 2 สามารถใส่ซิมหรือว่าเปลี่ยนเป็น micro SD card ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยก็ถือว่าให้เรามาเกินค่าตัวจริงๆนะครับ นี่ ซึ่งพีก็ใช้งานมาจริงผมตัวนี้สามารถทำการโคลนแอปด้วย แล้วก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็ถือว่าให้เรามาได้อย่าง perfect ครับ มองดูในกล้องอาจจะเป็นหน้าจอสีชมพูแต่ภาพจริงก็เป็นสีขาว และมีความเนียนตาดีมากกับหน้าจอตัวนี้ครับผมนี่ครับ นี่มีความลื่นไหลดีจริงครับ ซึ่งพีทำการใช้งานมายืนยันเลยว่าใช้งานโคตรดีครับ กับอัตรา refresh นี้ปรับเป็น 60 ปรับเป็น 110 เฮิรตซ์ได้นะครับผมตัวนี้แล้วก็สามารถทำการโคลนแอปพลิเคชัน ก็สามารถทำการแอปโคลนได้เกือบทุกแอปถือว่าเจ้าตัว Redmi Note 14 ทำการบ้านมาดีมาก ซึ่งใช้งานมา 2 เดือนบอกเลยว่าตัวนี้เพียงพอดีจริงครับ แบตก็อึดครับเราไม่รู้ว่ากล้องตัวนี้เป็นอย่างไร กล้องหลัง 108 ล้านตัวนี้มี AI Camera นะครับผม ด้านหน้ากล้องก็คือ 20 ล้านมี AI Camera สามารถทำการลบวัตถุกับกล้องหลัง 108 ล้านได้ ซึ่งพีทำการถ่ายรูปตัวนี้มาบอกเลยว่า UI ของตัวกล้องตัวนี้ใช้งานคือสุดเจ๋งจริงครับ นี่ มีหมวด Pro ครับ หมวด Pro เอกสารครับ วิดีโอ แล้วก็รูปถ่ายนะครับ แล้วก็ภาพบุคคล แล้วก็กลางคืน แล้วก็เพิ่มเติม ซึ่งฟังก์ชันเยอะแยะมากมายผมมีนี่ครับผม108 ล้านนะผมในการถ่ายเป็น ultra แบบ ความคมชัดแล้วก็วิดีโอคู่นะครับผม คือมีให้เราเยอะแยะมากมาย ซึ่งพีไปถ่ายตัวรูปมา บอกเลยว่าตัวนี้ให้เราในการจับโฟกัสรูปภาพ ถือว่าสุดจริงครับ แล้วก็ลบวัตถุถือว่าง่ายดายมากครับ พี่ชอบสีสันของกล้องหน้า 20 ล้านมาก คือทำ bokeh หน้าชัดหลังเบลอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมครับ แล้วก็การลบวัตถุครับ 10 เต็ม 10 ครับ ซึ่งลบวัตถุตัวนี้สามารถชนะ iPhone 16 Pro Max ราคา rate 40,000 50,000 ได้นะครับ นี่ดูครับผม ความเนียบเนียบมาก ซึ่งลบวัตถุได้โคตรง่ายครับผม before after ดูนี่คือสุดมาก เป็นแบรนด์ที่พียังว้าวเลยว่า เฮ้ย AI ให้เรามาจัดเต็มกับคุณภาพจริงครับ เฮ้ยรู้สึกว่า แอร์ตัวนี้คือมันสุดจริง มันสามารถทำการเปลี่ยนสีผิวท้องฟ้า แม้ว่าเราจะถ่ายที่อาคาร แล้วหน้าต่างเป็นท้องฟ้า ตัว AI สามารถทำการจับได้อย่างลงตัว พีให้ 10 เต็ม 10 ซึ่งแค่ AI ก็ถือว่าคุ้มแล้วงบ 4,000 ครับ มาดูว่าในการปรับสีผิวท้องฟ้าจะเป็นอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับว่าตัว AI บอกเลยว่าคือสุดจริง รู้ว่าชั้นของจอ ชั้นของตัววัตถุของท้องฟ้าเป็นอย่างไร แล้วการบังดวงอาทิตย์ก็ถือว่าตัวนี้บังได้อย่าง perfect จริงครับ พี่รู้สึกว้าวมากว่าเฮ้ยมันทำมาเกินกับค่าตัวจริงๆนะครับผมตัวนี้นะ ดูโคตรสวยอ่ะ คือแบบพีว้าวมากว่ามันสามารถทำได้ขนาดนี้ อันนี้ before after ดู คือสุดยอดมากแค่ AI ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับผมตัวนี้นะ นี่ จับโฟกัสก็ง่ายนะครับผมทีนี้มาดูว่าลำโพงนะครับผม 2 ตัวในการเปิดสูงสุดจะเป็นอย่างไร ซึ่งพี่จะขอเปิดตัวลำโพงให้ดูนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ลำโพงนี่คือนอนมาแล้วผมเสียงดังฟังชัดฟังสบาย แล้วก็เพียงพอในการใช้งานมากผมสำหรับลำโพงตัวนี้นะแล้วผมหน้าจอผมตัวนี้สามารถ support ในการเปิด YouTube สูงสุดก็คือ 1080p นะครับผมแล้วก็เปิดได้สูงสุดคือ 2K นะครับผม 60 เฟรมด้วย ถือว่าตัวนี้ในการดูหนังฟังเพลงกับหน้าจอ AMOLED ครับสีสันบอกเลยว่าสวยสดงดงามกับกล้องหน้าที่เจาะรูเล็กมาก แล้วก็ไม่ได้บดบังตัวหน้าจอผมกล้องหน้า 20 ล้าน ถือว่าทำการบ้านมาโคตรดีครับ มุมมองพีนะยังไงตัวนี้ก็เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงกับงบ 4,500 บาทนะครับผม ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อ สามารถทำการแบ่งหน้าจอทำการย่อขยายหน้าต่างได้ ซึ่งบอกเลยว่าดีกรีของเจ้าตัว Xiaomi ตัวนี้คือ perfect จริงนะครับ พีผมจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะครับผมตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ